กราบสวัสดีจ้า เอฟ ซี ช่องสาระสาระจับฉ่ายสองนะคะ วันนี้ เอส บี จะมาสอนทำหุ้นรอบโลกนะคะ เอ่อสูตรนี้คือใช้ดีมากๆนะ สูตรนี้เอ่อมาจากท่านอาจารย์อยู่ท่านหนึ่งนะคะ เขาสอนมา เอส บี ก็เลยมาแบ่งปันความคิด แล้วก็แบ่งปันสูตรให้นะคะ เอ่อเดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันเลยดีกว่านะ สูตรนี้ค่อนข้างจะใช้ดีเดินต่อเนื่องมาก ให้เอามาหยิบทำและใช้ได้ตลอด เน้นหวย เอ่อรัฐบาล แล้วก็หวยหุ้นนิเคอิจีนเช้าได้หมดเลยนะคะ แต่เน้นให้เป็นรัฐบาลเยอะหน่อยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันเลยดีกว่าว่าเราจะใช้หลักไหนในการเอามาคำนวณนะ เริ่มแรกเลยนะคะ เราจะต้องเอาหลักนี้นะ หลักหน่วยนะ หลักหน่วยบนนะคะ ให้เอาหลักหน่วยบนมาคำนวณเดินหน้านะคะ เดินหน้า เอ่อ สองแต้มนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันเลย เดี๋ยวมาดูนะ และเราจะดูว่าหลักไหนมันไหลให้เราเอาจับหลักนั้นเลยนะ ก็คือเอาสี่นะ สี่ ห้า แล้วก็หกนะ เจ็ด แปด แล้วก็เก้า ให้เรายึดสองตัวนี้นะ เป็นหลักไว้ก่อนนะคะ แล้วเรามาดูว่าหลักนี้จะมาหรือไม่นะ หลักนี้ก็จะมีการผิดพลาดซ้ำด้วยนะ แต่ว่ามาสองตัวบนนะคะ ก็คือตัวเด่นนี้ไม่เข้านะ แต่เข้าสองตัวบนนะคะ คือตัวนี้นะคะ เห็นไหม ก็คือเอาววินหกตัวได้แน่นอนค่ะ คือเลขที่เข้าก็จะเป็นตัวนี้นะคะ นี่เห็นไหม และเราก็จะมาเริ่มกันอีกนะคะ ต่อไปให้เอาตัวนี้นะ ก็คือหลักหน่วยบนมาคิดเหมือนเดิมก็จะเป็นนะคะ สี่ ห้า หก เจ็ด แล้วก็แปด เก้า เรามายึดกันเหมือนเดิมคือตัวนี้นะ ให้เอามายึดเป็นหลักเลยนะคะ ตัวนี้คือ แล้วเราก็มาดูว่ามันได้ไหม เลขที่ออกนะคะ สองห้าห้าเจ็ดหนึ่ง นะคะ เราก็จะเข้าเลขเจ็ดนะ ตัวนี้นะคะ เห็นไหมนะคะ เรายึดหลักใดหลักหนึ่งนะ แล้วที่เหลือนะคะ ที่เหลือแบบพวกนี้นะ ที่เหลือนะ เดี๋ยวเรากันนะคะ อ่า ที่เหลือให้เราเอามาจับมัดเป็นวินนะคะ เลขวินนะคะ ต่อมาทำเหมือนเดิมเลยนะคะ ก็คือเอา หลักหน่วยบนนะคะก็คือห้า ห้า หก เจ็ดนะคะ แปด เก้า แล้วก็ศูนย์ให้เราทำตัวยึดไว้หนึ่งชุดนะคะหนึ่งชุดนะเป็นยึดก็คือเด่นเจ็ดกับแปดนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูว่าตัวยึดของเราเข้าตัวไหนนะคะ อ่าตัวยึดเด่นกับแปดไม่เข้านะคะแต่ว่าจะเข้าตัววินเห็นไหม มันจะมาตัววินของเราเลยเห็นไหมคะ ตรงๆไม่ต้องกลับเลยนะคะตรงๆไม่ต้องกลับนะสูตรนี้นะ ต่อมาเลยเราจะมาเริ่มกันเหมือนเดิมก็คือ ให้เอา เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็สี่นะคะ เราจะมายึดเหมือนเดิมนะคะก็คือเลขหนึ่งกับเลขสอง ให้เป็นตัวเด่นนะคะ ให้เป็นตัวเด่นนะคะแล้วเราก็มาดูว่าเข้าไหม เข้าเลขหนึ่งนะตัวนี้นะแล้วเข้าเลขหนึ่งตัวนี้นะคะแล้วตัววินแตกนะคะแตกสามตัวเลยนะคะชุด เห็นไหม แตกสามตัวเลยนะคะ สูตรนี้นะคะ ต่อมาทำเหมือนเดิมเลยนะคะก็คือ เก้า ศูนย์แล้วหนึ่ง สอง สามแล้วสี่นะคะ อ่าเดี๋ยวเราจะมาดูว่า เข้าสูตรไหนบ้างแต่เราอย่าลืมว่าเราจะยึด ไว้คือตัวนี้นะคะเป็นเลขเด่นเด้อจ้ะ อ่าเด่นก็คือหนึ่งกับสอง เลขเด่นไม่เข้าและจะไปเข้าอยู่ที่เอ่อ มันออกเอ่อแปดศูนย์แปดเก้าเก้าเข้าไปอยู่ที่หลักนี้นะคะก็ถือว่า ไม่เข้านะถือว่าสูตรนี้ก็เอ้ยหลุดนะคะหนึ่ง นะคะ หลุดหนึ่งนะคะตัวนี้เด้อจ้ะ ต่อมาเลยนะคะก็จะเป็น แปด เก้า เอ่อศูนย์ หนึ่งแล้วสอง และก็ สามนะคะ เลขที่เขาออกนะก็จะเป็น เดี๋ยวดูก่อนนะคะเลขที่ออกก็จะเป็น นิเคอิเช้ามันออก สาม แปด สาม นะคะแล้วก็ เจ็ด ศูนย์นะคะก็คือเข้าตัวที่เรายึดนะตัวนี้นะ เข้าเลขศูนย์ด้วยจ้ะ นะ เข้าเลขศูนย์ตัวนี้ แล้วเข้าตรงๆเลยนะคะ คือตัวนี้นะคะ เข้าตรงๆคือตัวนี้นะ เห็นไหมว่าหลุดหนึ่งรอบ แล้วเข้าดีกี่รอบนะคะ เข้าดีห้าแล้วนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้ารอบนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูบ่ายนี้นะคะว่าจะมาอีกหรือไม่นะคะ ก็คือให้เราเอา สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แล้วก็แปด แล้วเราอย่าลืมนะคะว่าเราต้องยึดตัวนี้เอาไว้ก่อนนะคะ ยึดไว้นะคะ ที่เหลือนะคะ ที่เหลือเราจะให้ทุกคนจับไปวินนะคะ วิ่งวินนะ ตัวนี้นะ จับไปวินเด่นคือห้าและหกนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าสูตรนี้จะมาหรือไม่นะคะ ก็ขอลาไปก่อนเด้อจ้า ปังปังเฮงเฮงเด้อทุกคนนะคะ